ครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ในชั่วโมงที่แล้วนะครับ พูดถึงการบวกเมทริกซ์นะครับ การบวกเมทริกซ์นั้นนะครับ จะบวกได้นะครับ เมทริกซ์นั้นจะต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากันก็คือมีมิติเหมือนกันนะครับ แล้วก็การบวกนั้นให้นำสมาชิกของทั้งสองเมทริกซ์นั้นที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันมาบวกกันนะครับ คราวนี้ในชั่วโมงนี้จะพูดถึงการคูณเมทริกซ์นะครับ ซึ่งการคูณเมทริกซ์นั้นจะมีอยู่สองแบบสองแบบ คือแบบแรกครับ คูณเมทริกซ์ด้วยค่าคงตัวนะครับ Multiplication of matrix by a scalar นะครับสถานการณ์ต่อไปนี้ครับ ยอดขายยางลบยี่ห้อ A B และ C ในร้านกและร้านขอดังนี้นะครับ ยังคงใช้สถานการณ์เดิมนะครับ คราวนี้เราก็จะเขียนเมทริกซ์ได้เป็นนะครับครูสมมติให้เป็นเมทริกซ์ M นะครับ สามสิบห้า ห้าสิบสอง หกสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบ สามสิบห้า แล้วก็ สามสิบสาม คราวนี้ถ้าเจ้าของร้านนะครับ ต้องการสำรองจำนวนยางลบแต่ละยี่ห้อให้มีจำนวนเป็นสองเท่านะครับ จากยอดขายของร้านกและร้านขอนะครับ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีนะครับยางลบนะครับ เป็นสองเท่าก็คือจากเดิมเมทริกซ์ M คือยางลบนะครับที่มีจำนวนปกติ อยากให้มีเป็นสองเท่าก็เอาสองเข้าไปคูณนะครับ เป็นสองคูณกับเมทริกซ์สามสิบห้า ห้าสิบสอง หกสิบเอ็ด ห้าสิบ สามสิบห้า สามสิบสาม เพราะฉะนั้นก็คือเอานำสองเข้าไปคูณในสมาชิกทุกตัวของเมทริกซ์ M นะครับ ได้เป็นสองคูณสามสิบห้า สองคูณห้าสิบสอง สองคูณหกสิบเอ็ด สองคูณห้าสิบ สองคูณสามสิบห้า และสองคูณสามสิบสามครับ เพราะนั้นเราก็จะได้เป็นเมทริกซ์เจ็ดสิบนะครับ แล้วก็หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็หกสิบหกครับ อันนี้คือการคูณเมทริกซ์ด้วยค่าคงตัวก็คือคูณด้วยจำนวนจริงใดๆนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจากนิยามนะครับ ให้ A เป็นเมทริกซ์ที่มีสมาชิกคือ เอ ไอ เจ มิติ m คูณ n นะครับ และ C เป็นจำนวนจริง ผลคูณของ C กับเมทริกซ์ A เราก็จะได้เมทริกซ์ B นะครับ ซึ่งเมทริกซ์ B นั้นคือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกคือ B I J มิติ m คูณ n ซึ่งเมทริกซ์สมาชิกของเมทริกซ์ B นะครับ เกิดจากค่าค่าคงตัวหรือจำนวนจริงนั้นไปคูณกับสมาชิกในเมทริกซ์ A นะครับ เพราะฉะนั้น B I J จะเท่ากับ C คูณกับ A I J นะครับสำหรับทุก I ที่เป็นสมาชิกของ หนึ่ง สอง สาม ถึง M และ J เป็นสมาชิกของเซต หนึ่ง สอง สาม ถึง N นะครับ เราจะเขียนแทนด้วย C คูณกับเมทริกซ์ A นะครับ นั่นก็คือ C คูณกับสมาชิกของ A I J นะครับ นะครับ ก็จะได้เป็นเมทริกซ์ของ C คูณกับสมาชิก A I J นั่นเองนะครับ เรากำหนดให้ A นะครับ ตัวอย่างนะครับกำหนดให้ A เป็นเมทริกซ์หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ลบสาม และ B เป็นเมทริกซ์ลบหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สี่ กับ ศูนย์ ห้า นะครับ ซึ่งเป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเท่าไหร่ครับ สาม คูณ สอง สามแถว สองหลักอาหา สาม เอ ครับ สาม เอ คือ สาม คูณกับเมทริกซ์ A นะครับ คือ สาม คูณกับเมทริกซ์หนึ่ง สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ ลบสาม นะครับ เพราะฉะนั้นเอา สาม เข้าไปคูณข้างในก็จะกลายเป็น สาม สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ ลบเก้า เพราะฉะนั้น สาม คูณเมทริกซ์ A ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ สาม สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ แล้วก็ลบเก้า นะครับอ่ะอย่าลืมนะครับ เราก็ใส่มิติเขาให้เขาหน่อยนะครับ อ่ะลบ สอง บี ก็คือลบสองคูณกับเมทริกซ์ B ก็คือลบหนึ่ง สอง ลบหนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ ก็คือเอานำลบสองเข้าไปคูณในสมาชิกของเมทริกซ์ B ทุกตำแหน่งนะครับ กลายเป็น สอง ลบสี่ สอง ลบแปด ศูนย์ ลบสิบ ครับ อ่ะ มิติ สามคูณสอง สามแถว สองหลัก เพราะฉะนั้นลบสองมิติ อ่ะ ลบสองเมทริกซ์ B ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์สอง ลบสี่ สอง ลบแปด ศูนย์ แล้วก็ลบสิบ ครับ อ่ะคราวนี้ สาม เอ บวกด้วยลบ สอง บี นะครับ สาม เอ ของเราคือ สาม สิบสอง สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ กับลบเก้า บวกกับ ลบ สอง บี คือ สอง ลบสี่ สอง ลบแปด ศูนย์ ลบสิบ อ่ะมิติ สามคูณสอง อ่ะบวกลบ เพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรครับ เวลาบวกก็บวกปกติบวกในตำแหน่งเดียวกัน สามบวกสองเป็น ห้า สิบสองบวกลบสี่ แปด สิบห้าบวกสี่ ออก สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยลบแปด สิบสาม ครับ ศูนย์บวกศูนย์ ลบเก้าบวกด้วยลบสิบ เป็นลบสิบเก้า เพราะฉะนั้นได้ เมทริกซ์ สาม เอ บวกด้วยลบ สอง บี กลายเป็นเมทริกซ์ ห้า แปด สิบเจ็ด สิบสาม ศูนย์ กับลบสิบเก้า นะครับ นะครับ อ่ะคราวนี้จากตัวอย่างดังกล่าวนะครับ เรามาดู การลบเมทริกซ์ครับ เรามีการบวกเมทริกซ์อยู่แล้วถูกไหมครับ คราวนี้มาดูการลบเมทริกซ์ การลบเมทริกซ์นั้น นะครับ จะลบได้นะครับ หนึ่ง เมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ B ต้องเป็นเมทริกซ์ที่มีขนาดเท่ากัน นะครับ และเมทริกซ์ A ลบเมทริกซ์ B ก็คือผลบวกของเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ลบ B นะครับ เราจะเขียนแทนด้วย A ลบ B นั่นก็คือ A บวกด้วย ลบ B นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าคุณมีเมทริกซ์ A นะครับ คุณมีเมทริกซ์ A นะครับ คือเมทริกซ์ ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม และคุณมีเมทริกซ์ B คือเมทริกซ์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง คุณต้องการหาเมทริกซ์ A ลบเมทริกซ์ B นะครับ เรารู้มาว่ามันไม่มีสมบัติ การลบเมทริกซ์ถูกไหมครับ เรามีแต่สมบัติการบวกของเมทริกซ์ นะครับ เพราะฉะนั้นการจะบวกเมทริกซ์ได้ การจะลบเมทริกซ์ได้ เราจะเกิดจากเมทริกซ์ A บวกกับลบเมทริกซ์ B เพราะนั้นเราก็ต้องหาว่า เมทริกซ์ A นะครับ คือลบหนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม บวกกับ ลบ เมทริกซ์หนึ่ง หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง นั่นก็เปรียบเสมือนการนำ ลบหนึ่งนะครับเข้าไปคูณใน เมทริกซ์ B นะครับเป็นการคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงนะครับ เราก็จะกลายเป็น เมทริกซ์ลบหนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สาม บวกกับ เมทริกซ์ลบหนึ่ง ลบหนึ่ง ลบสอง หนึ่ง ศูนย์ ลบสอง ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นเมทริกซ์ ลบหนึ่งบวกลบหนึ่งเป็นลบสองนะครับศูนย์บวกลบหนึ่งได้ลบหนึ่ง สองบวกลบสองเป็นศูนย์ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกด้วยลบสองได้ลบหนึ่ง นะครับนี่คือการลบเมทริกซ์ก็คือการเอา เมทริกซ์ A บวกด้วย ลบเมทริกซ์ B นะครับ โอเคนะครับวันนี้พูดถึงการคูณ นะครับเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงนะครับก็คือนำจำนวนจริงเข้าไปคูณ ใน สมาชิกของเมทริกซ์ทุกตำแหน่งนะครับ โอเคนะครับ ให้นักเรียนตรวจสอบความเข้าใจของตนเองนะครับโดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่ง ในแบบเรียนหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ข้อที่สี่นะครับ นักเรียนได้หนังสือแล้วนะครับนักเรียนก็เปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่จะมี นะครับ คำถามอยู่ทั้งหมด สาม ข้อย่อยนะครับให้นักเรียนทำนะครับเพื่อตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของการ คูณนะครับเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงนะครับแล้วก็อย่าลืมครับสแกน คิว อาร์ Code เข้าชั้นเรียนตามนี้ด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนคนใดที่สงสัยในเรื่องของการคูณจำนวนจริงด้วยคูณเมทริกซ์ด้วยจำนวนจริงนักเรียนก็สอบถามเข้ามาใน ไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ โอเคนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ